ครับ สวัสดีครับเพื่อนนายแว่นลงทุนทุกท่านนะครับ ก็ มาพบกันอีกครั้งนะกับนายแว่นทอล์กนะ ผมคิดว่าเราต้องคุยกันเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อที่จะ อัปเดตกัน อัปเดต ความคิดนะ อัปเดตแนวทางนะ การที่เราจะต้องเดินกันไปต่อข้างหน้านะครับ ก็วันนี้ผมตั้งหัวข้อง่ายๆเลยนะ ก็คือลงทุนยังไง ให้มีกินมีใช้ตลอดชีพนะครับ ลงทุนยังไงให้มีกินมีใช้ตลอดชีพ ก็ล่าสุดนะ มีเพื่อนพอดีผมลงคลิปไปนะ ก็มีเพื่อนท่านหนึ่งก็อายุ 50 ก็คืออายุเท่าผมเนี่ยแหละ เขาบอกว่า เหมือน ทางบริษัทจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง อาจจะต้อง ออกจากงานนะครับ อาจจะต้องออกจากงานนะ ซึ่งก็มาปรึกษาว่าผมรับปรึกษาส่วนตัวไหม ผมตอบตรงนี้เลยนะ ผมไม่รับนะครับ แล้วก็จริงๆคือผมจะระมัดระวังเรื่องพวกนี้มากๆ เพราะว่า ถ้าผมให้คำปรึกษาหรืออะไรไปโดยเฉพาะเป็นการส่วนตัวเนี่ย แล้วเพื่อนๆ เอาไปทำแล้วเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ย ตรงเนี้ยผมจะไม่สบายใจนะ แล้วก็ มันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่า ผมให้ติดตามคลิปอย่างนี้ดีกว่า ผมจะพูดเป็นภาพรวมนะครับ อาจจะมีเจาะจงบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่า ให้พูดเป็นภาพรวม แล้วก็ อยากจะเขาเรียกว่าให้ฟังหูไว้หู <laughs> อย่าเชื่อผม นะครับ อย่าเชื่อผมนะ ตามนี้ก็แล้วกันเนาะ ทีนี้ก่อนจะเข้าเนื้อหานะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีหนังสือ อีบุ๊กชุดนี้นะ ก็คือชุดอิสรภาพทางการเงินใน 10 ปี สามารถสั่งซื้อได้เป็น อีบุ๊กนะครับ เป็น อีบุ๊กไม่ใช่เป็นหนังสือเล่มนะ เป็น อีบุ๊ก นะครับ 799 799 นะครับ ติดต่อไปที่ inbox ได้เลย ผมแถมคอร์สกุญแจลงทุนหุ้น10เด้งให้ฟรี 1 คอร์สนะครับ เป็นคอร์สแถมฟรีนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อได้เลยเนาะ ผมก็เอามาเป็น background ของคลิปนี้ก็แล้วกัน เพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้ซื้อก็ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ทีนี้ทำยังไงนะ ลงทุนให้มีกินมีใช้ตลอดชีพเนาะ บางคนแบบฟังหัวข้อแล้วก็รู้สึกว่ามัน เป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปไม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นไปได้นะ <laughs> มันเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับ ข้อที่หนึ่งคือเราต้องวางจิตวางใจเป็นด้วยนะ ตอนช่วงแรกๆที่ผมลงทุนเนี่ยผมก็จะลงทุนพูดง่ายว่าลงทุนด้วยความกลัว กับความโลภนะครับ ลงทุนด้วยความกลัวกับความโลภ คือเวลาเกิดข่าวร้ายอะไรผมก็จะตกใจกลัวไปหมดอะ เป็นไหม คือใจตุ้มๆต่อมนอนไม่หลับอะไรเงี้ย หรือเวลาหุ้นขึ้นเยอะๆผมก็จะรู้สึกว่า จิตใจมันพองไง มันพองตัวมันอะไรอย่างเงี้ย นะ ผมอยู่กับสภาวะแบบนี้มาเป็น10ปีอะทำให้ผมรู้สึกว่าผมจะไม่เอากับมันละ นะ <laughs> จะไม่เอากับสภาวะที่เรียกว่า เดี๋ยวก็กลัวเดี๋ยวก็โลภอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งถ้ากลัวตกรถเนี่ยเขาจะเรียกว่าโฟโม่ใช่ไหมนั่นแหละ นะผมก็จะไม่อยากจะไปอยู่สภาวะแบบนั้นแล้วเพราะว่า บางทีพอดีผมอันนี้นอกเรื่องนิดนึงผมไปฟังพระเตมีไง นิทานพระเตมีที่เป็น ชาดกของพระพุทธเจ้าชาติแรก คือท่านเกิดมาพระเตมีเกิดมา ก็คิดว่าไม่อยากเป็นกษัตริย์เลยเกิดมาเป็น ในวรรณกษัตริย์เนาะวันนี้วันอาทิตย์ก็ขอคุยสบายๆแล้วกันเนาะนะครับก็ไม่อยากเป็นกษัตริย์เลยเพราะว่าเป็นกษัตริย์เนี่ยจะต้องให้คุณให้โทษคนอื่น อาจจะต้องสั่งประหารชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็ไม่อยากเป็นกษัตริย์ก็เลยแกล้งเป็นใบ้ แกล้งหูหนวกเป็นใบ้เนาะพอท่านพ่อผมจะเล่าเร็วๆแล้วกันนะก็คือ พ่อของพระเตมีที่เป็นกษัตริย์เห็นว่า เอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ก็ให้โหรทำนายโหรก็บอกว่าเป็นกาลกินีก็เลยให้ไปฝังทั้งเป็น พอตอนไปฝังพระเตมีก็ ยืนขึ้นนะแล้วก็ยกรถ ขึ้นมานะครับทำให้คนที่เอาพระศพจะเอาท่านไปฝังเนี่ยก็ตกใจว่าเอ๊ะ ไหนท่านไม่มีแรงท่านเป็นใบ้หูหนวกทำไมยกรถได้ครับพระเตมีก็บอกว่าเราไม่อยากเป็นกษัตริย์เราอยากจะไปบวช เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า คือจริงๆอ่ะ เราอ่ะเกิดมาเพื่ออะไรนะ <laughs> ทำให้ผมรู้สึกมากๆเลยว่า เราเกิดมาเพื่อที่จะ มาเสพกามเหรอ นะสำหรับคนที่ชอบเสพกาม เราเกิดมาเพื่อที่จะไปโกงเงินคนเหรอสำหรับคนที่คดโกงนะครับ เราเกิดมาเพื่อที่จะเปรียบเทียบกันเหรอ <laughs> เพื่อที่จะ ใช้ชีวิตกันแล้วก็ตายแบบ เหมือนกับ มันผ่านไปอย่างน่าเสียดายอะนะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะต้องฝึกจิตฝึกใจ นะครับ ก็คือคงไม่ได้เกิดมาเพื่อลงทุนอย่างเดียวละนะ ต้องเกิดมาเพื่อที่จะค้นหาชีวิตด้านอื่นด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ด้วยพื้นฐานที่ มันอย่างที่หลวงพ่อ หลวงปู่เหรียญแกบอกว่าทำไมคนเราถึงทุกข์ทุกข์เพราะว่าจิตไม่สงบ ถ้าจิตสงบจะทุกข์ไม่ได้อ่ะก็จริงนะ จิตสงบแล้วเราจะทุกข์ได้ยังไงใช่ไหมแต่บางคนก็บอกว่าจะไปจิตสงบได้ยังไงอันนี้แล้วแต่นะหรือว่า ล่าสุดก็มีเหตุการณ์ภัยพิบัติจะมาจิตสงบได้ยังไง ก็มันเป็นเรื่องทางโลกอ่ะนะครับแต่ว่า คือมันก็เลยทำให้ผมวางจิตวางใจใหม่ว่าผมจะไม่เอาจิตไปผูกกับตลาดหุ้นมากเกินไป นะครับแล้วก็ผมก็จะลงทุนแบบระยะยาว นะครับ เน้นที่กระแสเงินสดจริงๆของเขานะกระแสเงินสดจริงๆของเขาคืออะไรนะครับก็คือเงินปันผลนะเงินปันผลนี่แหละ เป็นกระแสเงินสดที่เขาจ่ายออกมาเขาเอาเงินสดๆมาจ่ายนะครับแล้วถ้าบริษัทไหนที่ไม่มีหนี้นะ อันนี้เริ่มเข้าเรื่องแล้วนะมีกินมีใช้ตลอดชีพเนี่ย บริษัทไหนที่ไม่มีหนี้ไม่มีสินเนี่ย แล้วก็สามารถจ่ายปันผลออกมาได้แปลว่าเขาก็ไม่ได้กู้เงินมาปันผลถูกต้องไหม อันนี้แหละ นะครับคือเขาปันผลจาก การทำมาหากินของเขาคือกระแสเงินสด แล้วเราก็ได้รับกระแสเงินสดอันนั้นนะครับซึ่งถ้าบริษัทที่มันดีอ่ะ มันก็จะทำแบบนี้ได้ทุกปีนะครับอาจจะมีบางปีมากบ้างน้อยบ้างก็เรื่องของเขานะบางปีเขาขายดี ใช่ไหมเขาก็อาจจะปันผลออกมาเยอะนะ บางปีเหมือนปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยบางปีดีบางปีก็น้ำมันขึ้นน้ำมันลงขาดทุนสต็อกบ้างหรือว่ามีเหตุการณ์ไม่สงบทาง ชายแดนบ้างก็ต้องมีปัญหาบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้แต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้ไปตลอดหรือเป็นทุกปีเขาก็ต้องหาทางแก้ปัญหาใช่ไหม ถ้าเราวางจิตวางใจได้แบบนี้เหมือนตู้กดกาแฟเลยผมก็เห็นคนกดทุกวันทุกวันนะ <laughs> ปันผลออกมาทุกปีทุกปีนะไม่ได้มีปัญหายางพาราก็ปันผลออกมาทุกปีทุกปี อย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องไปห่วงหรอกนะครับ คือคุณเงินมันจะงอกให้คุณทุกปี นะแต่ว่าคุณจะต้องสร้างพอร์ตขึ้นมาอันนึงที่ผมเรียกว่าฟาร์มหุ้นปันผล คุณต้องสร้างมันขึ้นมาให้ได้ก่อน โดยที่ปันผล ถ้าเมื่อไหร่ที่เงินปันผลเนี่ยมันมากกว่าเงินที่คุณต้องใช้แต่ละเดือนสมมุติอ่ะแค่10,000เดียวก็ได้สมมุติว่าคุณใช้เงินแค่10,000เดียวแต่จริงๆมันน้อยไปนะอ่ะ30,000แล้วเมื่อไหร่ที่ปันผลมาหารทั้งปีแล้วเนี่ยมันมากกว่า 30,000เนี่ยอันเนี้ยผมแล้วคุณไม่มีหนี้นะถ้าคุณสามารถจัดการหนี้ได้นะครับอะไรต่างๆอันนี้ถือว่ามีอิสรภาพแล้ว นะครับฟังให้ดีนะครับก็คือถ้าเงินปันผลเนี่ยมันมากกว่า เงินที่คุณจำเป็นต้องใช้อ่ะ นะ มันก็ถือว่าคุณมีอิสรภาพแล้ว แล้วถามว่าเงินปันผลมันมีให้คุณทุกปีไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับว่า คุณไปดูว่าบริษัทอันนั้นน่ะ มันดีจริงไหม แล้วเวลามันแย่เนี่ยมันแย่ชั่วคราวแล้วมันกลับมาได้ไหม ใช่ไหมบางปีที่มันไม่ดีนะครับมันก็จะปันผลออกมาน้อยก็เป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นเวลาที่คุณมีเงินปันผลมาเนี่ยถ้าคุณทบไปเรื่อยๆสมมุติว่าปีนี้ได้ปันผล ปีละ10,000ปีต่อไปจะได้ 15,000 ปีต่อไปจนแบบอาจจะแบบได้ปันผลสักปีละ5เดือนละไม่ใช่ปีละเดือนละ 50,000 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณใช้จริงๆอ่ะแค่อาจจะเดือนละ 20,000 เดือนละ 10,000 คุณก็จะมีเงินเหลือเนี่ยตรงเนี้ยที่ไปซื้อทบต้น นะครับเพื่อที่จะทำให้จำนวนหุ้นมันมากขึ้นแล้วเงินปันผลมันก็มามากหรือคุณจะแบ่งเงินเก็บเอาไว้เป็น อย่างประเทศชาติยังมีทุนสำรองระหว่างประเทศถูกต้องไหมทำไมเราถึงไม่มีทุนสำรองของชีวิตเราบ้าง ผมมีทุนสำรองของชีวิตนะ แบบว่าอยู่ได้เป็นปีอ่ะหลายหลายปีนะครับ ทำไมเราถึงไม่ทำบ้างนะถ้าเราทำแบบนี้ถามว่าเราจะกังวลอะไรอ่ะแล้วถ้าหนี้เราสามารถเราไม่ไปก่อหนี้ใหม่ๆนะรถเราก็ซื้อถูกๆก็ได้รถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องหน้าใหญ่ใจโตหรอกใช่ไหมคุณไปฟังคนที่ เขาเก่งๆเขาสามารถทำเงินได้อย่างนี้แล้วคุณคิดว่าคุณทำได้นะ ก็ดีถ้าคุณทำได้มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่ว่า ก็ลองไปดูสิมีสตีฟ จ็อบส์กี่คนมี มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กกี่คนใช่ไหมแต่ถ้าคุณจะเอาแน่ๆนอนๆอย่างเงี้ยคุณสามารถทำได้เลยก็คือเราไม่จำเป็นต้องเก่งนะครับเราไม่จำเป็นต้องเป็นเซียน เราแค่ไปเกาะคนเก่งๆก็คือเกาะบริษัทเก่งๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะโดยเฉพาะบริษัทที่ มีกระแสเงินสดดีๆ ผมบอกเลยว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้ที่มันทุกคนดูสิ้นหวังเนี่ย ผมชอบมากเลยผมบอกเลย <laughs> เพราะว่ามันมีหุ้นที่มันราคาถูกแล้วปันผลดีๆเยอะ มากๆนะครับอย่างถ้าตอนตลาดหุ้นดีๆอ่ะสมมุติคุณไปซื้อ ร้านสะดวกซื้อสักร้านหนึ่งก็แล้วกัน หุ้นร้านสะดวกซื้อเนี่ย มันแทบจะปันผลแบบไม่ถึง 1% เนี่ย แต่ว่าตอนนี้คุณสามารถซื้อหุ้นแบบเนี้ยปันผลประมาณ 3% กว่าได้อะนะครับแล้วก็มันก็ยังไม่ใช่ว่ามันไม่ได้หยุดขยายมันก็ยังขยายอยู่หรือคุณจะเอาแบบโหดๆเลยเอา 8% เลย ก็มีอย่างหุ้นแบงก์หุ้นโรงพยาบาลอย่างเงี้ย มันก็มีถึงขั้น 8% เลยนะครับ 10% ยังมีเลย 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ยังมีแต่ว่าคุณต้องดูให้ดีนะ <laughs> บางทีเป็นเขาเรียกกับดักหุ้นปันผลนะกับดักหุ้นปันผลตรงเนี้ย ถ้าคุณทำได้จนถึงระดับหนึ่งพอร์ตคุณ มีขนาดระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีกินมีใช้ได้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครยังทำงานประจำแล้วมีเงินเดือนประจำเนี่ยอย่ารีรอที่จะทำผมบอกเลย หักห้ามใจไว้บ้าง นะครับในการจับจ่ายใช้สอยนะแต่ว่าเราใช้สอยซื้อสินค้ากับตามแม่ค้าร้านค้าอะไรเนี่ยใช้เต็มที่เลยเพราะ ของกินของใช้พวกนี้มัน ไม่ทำให้เราจนหรอกแต่การที่เราจะไปเที่ยวต่างประเทศเอาเงินไหลออกนอกประเทศเงี้ย หรือซื้อของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเราก็ต้องคิดให้ดี นะครับว่าอย่าไปทำเกินตัวเราอย่าไปเห็นว่า คนอื่นที่เขาทำกันแล้วเราก็อยากจะใหญ่กว่าเขาดีกว่าเขา เป็นการเปรียบเทียบการเปรียบเทียบเนี่ย เหมือนที่ชาลีมังเจอร์บอกว่า เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่แบบทำใจยากสุดคือเห็นคนโง่ รวยจากหุ้นที่เขาไม่รู้จักไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันคล้ายๆอะไรคือการที่ว่าเราคิดว่าเราเก่ง ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะ เราเก่งจริงไหม <laughs> เราเก่งจริงๆไหมแต่ว่าเราอาจไปคิดว่าเราเก่ง นะแล้วเราก็ไปทำเรื่องที่แบบแล้วเผลอมันเหมือนนาฬิกา ตายอ่ะมันจะบอกเวลาถูกอย่างน้อยวันละครั้งอ่ะสมมุติมันตายตอนเที่ยงใช่ไหมนาฬิกา มันก็จะบอกแล้วตอนเที่ยงถูกทุกครั้งอ่ะ <laughs> ทุกวัน นะ แต่ถ้าเรารู้ตัวว่าเอ้ย คือทุกคนมีความเก่งในแต่ละเรื่องในแต่ละด้านถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่ได้เก่งเรื่องการลงทุนจริงๆ เราแค่ทำท่าง่ายๆก็พอ นะครับ ไม่ต้องไปทำท่ายากๆไม่ต้องไปซื้อหุ้นอะไรที่มันเทคโนโลยี AI อะไรที่เราไม่รู้จักอ่ะ ที่เราไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเรารู้ก็แล้วไปนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องเติบโตอนาคตหรือไปซื้อบิตคอยน์เราคิดว่าเรารู้ว่าเฮ้ยมันลงไป 80,000 นะเดี๋ยวมันต้องเด้งอะไรอย่างเงี้ย อะไรคืออะไรที่มันคาดการณ์ยากอะนะครับ แต่ถ้าอยากจะเล่นเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ว่าอะไรหรือเราไป leverage ไปซื้ออะไรที่แบบ เกินตัวแล้วกันไปกู้เงินมาเล่นไปใช้ margin ไปซื้อ block trade ไปอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับ ถ้าเรารู้ตัวแค่เรารู้ตัวแล้วเราไม่ทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดเนี่ยผมว่าเราก็รอดแล้วนะ เราก็จะ ยืนระยะได้แล้วนะครับบางทีเราเห็นคนประสบความสำเร็จเร็วๆอ่ะ แล้วเกิดอาจจะเป็นช่วงที่ทำนายนาฬิกาถูกหนึ่งวันต่อหนึ่งครั้งอาจจะเป็นช่วงฟุกจริงๆ แล้ว เราคิดแล้วคนนั้นนะเขาคิดว่าเขาเก่งแล้วเขาก็ไปลิเวอเรจไปอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ย คนตายก็ไม่ได้พูดใช่ไหม เนี่ย ผม อยากจะโดยเฉพาะผู้ที่อายุสูงอย่างผมก็อายุ50หรือผู้สูงอายุอย่างเพื่อนๆอาจจะ40แล้ว30แล้วผมยิ่งอยาก30กว่าแล้วอยากให้ระวังนะครับแต่ว่าเราอย่ากลัวจนเกินไปนะครับ อย่ากลัวจนเกินไปถ้าเรากลัวจนเกินไปเราจะไม่กล้าทำอะไรเลยนะแล้วก็อย่าไปฟังคนที่มาแบบพูดจาไม่ดีกับประเทศไทยดับฝันเราอย่างเงี้ย นะแล้วก็ทำให้ทุกคนนะ เป็นแบบนี้กันหมดเลยคือกลัวกันหมดอยู่กับความกลัวนะเพราะว่าอาจารย์แกก็แช่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมเราก็กลัวกันใช่ไหมมันก็เลยไม่ไปไหนไงทุกคนต่างกลัวนะครับหอบเงินไปต่างประเทศหมด อะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ไปลงทุนต่างประเทศนะผมไม่ได้แอนตี้การลงทุนต่างประเทศนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะแต่ว่า ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในประเทศเราเองแล้วใครจะมาเชื่อมั่นล่ะครับ ช่วยตอบผมหน่อย ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในประเทศใครจะมาเชื่อมั่น ให้ใครเดีย <laughs> แล้วมันจะไปกันได้เหรอ นะถ้าคุณไม่พูดจาดีๆกับประเทศสักทีนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ทิ้งท้ายนะครับก็คือ ก็วันนี้คุยกันสนุกๆเนาะคือเรื่องของเงินเงินทองทองเนาะเราอย่าไปให้ เขาเรียกว่าอะไรอะเงินมันใหญ่กว่าเราอะ ใหญ่กว่าจิตใจเรานะอย่าให้เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่บอกว่าถ้าคุณแก้ปัญหาไม่ได้แปลว่าคุณมีเงินไม่มากพออะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นคำพูดที่ไม่ควรออกจากปากโดยเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์ นะครับไม่ควรจะพูดแบบนี้นะแต่ก็ไม่ได้ว่าเขาพูดผิดนะเขาก็พูดถูกเพียงแต่ว่า มันไม่ใช่ทุกเรื่องหรอกนะครับอย่างคุณลองเอาเงินไปให้ลูกคุณเยอะๆสิ ลูกคุณจะเสียคนไหม spoil ลูกอะนะหรือว่าคุณเอาเงินไปซื้อเพื่อนสิคุณก็จะได้เพื่อนอีกแบบหนึ่ง นะครับถามว่าเงินซื้อเพื่อนได้ไหมก็ได้เพื่อนแบบนี้ไง ซื้อลูกได้ไหมได้ก็ได้ลูกแบบเนี้ย <laughs> ลูกที่รักเงินมากกว่ารักคุณอะนะครับ อย่าไป แล้วก็การที่ เขาเรียกว่าอะไรมันไปด้อยค่าคนที่แบบเฮ้ยมันจำเป็นต้องรวยเสมอไปไงถึงจะเป็นคนที่ดีได้ คนที่เนี่ยอย่างล่าสุดก็ หุ้นกู้อะไรต่างๆเบี้ยวกัน ใช่ไหมคนดี ที่เราไปเฝ้าติดตามเขาเนี่ยเขาก็เบี้ยวกันไปหนีกันไป บางคนก็เบี้ยวดื้อๆเลยนะมาบอกดื้อๆเลยว่า มาแถลงดื้อๆเลยว่า ขอเบี้ยวหนี้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะครับขอเบี้ยวหนี้นะขอไม่จ่ายนะหรือว่าเลื่อนการจ่ายหรืออะไรแล้วก็มีดาราเลยไม่รู้ เพราะว่าเราอ่ะเอาเงินเป็นที่ตั้งใช่หรือไม่ใช่ไหมครับ หรือว่าเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งนะอย่างน้ำท่วมเลยก็ไปขโมยของกันอะไรอย่างเงี้ยความมีศีลธรรมความซื่อสัตย์สุจริตมันหายไปไหนหมดครับ นะเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างวันเนี้ยผมขับรถมาคนก็จะมาเปิดเลนซ้ายอะไรอย่างเงี้ยจะมาแทรก อย่างเงี้ย ทำไมเราเป็นอะไรกันหมดแล้วผมถามจริง นะครับ กฎจราจรหรือพื้นที่สาธารณะพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านเอามาเป็นที่จอดรถเนี่ยคุณคิดอะไรอยู่ พอไปบอกว่าเฮ้ย คนอื่นเขาก็ทำกันบอกอ้าวคนอื่นเขาทำผิดคุณจะทำผิดตามเขาหรือ คนอื่นเขาก็ทำผิดคุณจะทำผิดตามเขาหรือ เนี่ยไม่มีใครคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วอะ ใช่ไหมครับแล้วเราจะเป็นแบบนี้เหรอ <laughs> เราจะเป็นอย่างนี้เหรอเราคิดอะไรกันหัวสมองเรา บางคนเนี่ยเมื่อก่อนนะผมเห็นก็ดีๆนะคุยกันดีๆพอแก่ทำไมยิ่งแก่ยิ่งเกรี้ยวกราดยิ่งแก่ยิ่งอีโก้เยอะ ยิ่งแก่ผมใช้คำว่าแก่แล้วอย่าบ้านะครับยิ่งแก่แล้วยิ่งแบบ เป็นอีกคนนึงไปเลยอะนะครับเนี่ยอย่าเป็นแบบนี้นะแล้วสังคมเราจะน่าอยู่ขึ้นนะครับเราช่วยๆกันนะครับก็ฝากเอาไว้เนาะนะเดี๋ยวบ่นมากเกินไปโอเคนะครับอย่าลืมนะครับใครยังไม่มีหนังสือชุดข้างล่างนี้นะก็สั่งซื้อได้เลย799นะแล้วผมก็จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังอย่างเงี้ยนะมีกินมีใช้ตลอดชีพนะครับ เราต้องช่วยๆกันถ้าทุกคนช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระของสังคมบางทีเราคิดว่าเราตัวคนเดียวไม่เป็นภาระใครผิดนะครับเรายังเป็นภาระของสังคมนะถ้าเรายังแค่ปัจจัยสี่เรายังเซิร์ฟตัวเองไม่ได้เนี่ย เราต้องทำให้ได้นะ ลงทุนยังไงให้มีกินมีใช้ตลอดชีพเชื่อผมต้องทำให้ได้อย่าไปยอมแพ้อย่าไปหยุดฝันนะครับเราต้องมีอิสรภาพทางการเงินใน10 ปีนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จเนาะสวัสดีครับ